เอาบ่ได้นี่ไง
บ่เอาบ่เอา
แจมา
เราบ่ได้บ่ต้องเอานะมันหนักเขามาห่มเบียดมานั่งอยู่ห่มเบียด
เอาอันเล็กกูอ่ะ อันเล็ก สั่งบ่เป็นหยัง
ยังไปอยู่ห่มไปอยู่ห่มไป ไปเร็ว
เอาขึ้นให้มันแน่เอาขึ้นให้มันแน่
เบิ่ง
คันมันบ่ได้มามันบ่มาเด้ แม่ว่าให้นั่งอยู่ห่ม โอ้ยเก่งแท้วะ เก่งจังเลยค่ะ หาเงินเฮ็ดหยัง
หาเงินซื้อซานะ
ซื้อหยังเกาะ
ซื้อซานี่
เป็นจังไดเอลซ่า
เอลซ่าเห็นสีฟ้านะแม่อันขึ้นนี่อันน่ะ อันเสียมันก็เอลซ่าน้ำ เสียมันก็เป็นสี อันน้ำแข็งน้ำ นี่มันน่ะ
มันแดดไหมลูก
ก็ไปแบกมันนะ
เอาซื้อให้คือเก่าหั่นล่ะ
ซื้อให้ก็ไม่ต้องซื้อให้ก็ไปซื้อเอง
ป้าดให้สิหาเงินซื้อเองวะนี่แม่ <laughs> แบกได้บ่อันใหญ่ปานนั้น
เอาหัวมัน เอาหัวมันเอาหัวมัน
ใส่หมวกก่อน
ใส่บ่แดด
นั่นมันแดดปานนั้นล่ะยังว่าบ่แดดอยู่ใส่หมวกคือคนไทยไห้นี่แหม เก่งเดี๋ยวไปใส่หมวกกันเร็วใส่หมวกคือคนไทยไห้กันเร็ว
<laughs>